สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by คุณการเจ้าของร้านไลออนคาร์นั่นเอง และวันนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้ Hyundai เอช วัน แต่ง VIP สุดหรู ห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาดนะคะ ไมล์น้อย ปีใหม่ ได้เบาะแต่ง VIP แล้วยังจะได้เบาะเดิมด้วย การบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน และเดี๋ยวการจะพาไปดูรูปพรีวิวภายในภายนอกกันก่อนเลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Hyundai เอช วัน สองจุดห้า Deluxe นั่นเองนะคะ ตัวท็อปที่สุดในรุ่นแล้วนะคะ มีประตูไฟฟ้าสองข้าง กล้องรอบคัน แล้วก็ cruise control นั่นเองนะคะ และที่สำคัญปี สองพันยี่สิบ กันเลยนะ ได้สีดำไมล์น้อยมากลูกค้าเพียงแค่ เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ การบอกเลยว่าแต่งเบาะ VIP สุดหรูและเป็นของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าการเป็นคนแต่งให้เองนะลูกค้า โอ้โห การคัดสรรเลือกเบาะที่ดีให้ลูกค้าแล้วก็นะคะ คันนี้นะคะ เบาะ VIP ทรงออพาร์ดแล้วก็ทัชสกรีนด้วยนั่นเอง และทั้งหมดนี้นะคะ การขายในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น การบอกเลยว่าถูกมากลูกค้าได้รถสวยสภาพป้ายแดงนะคะ แล้วก็ ยังได้เบาะ VIP อีกในราคานี้นะคะ บอกเลยว่าถูกมากจริงๆ และเดี๋ยวการจะพามาดูภายในภายนอกห้องเครื่องกันเลยว่าคันนี้จะสวยถูกใจลูกค้าหรือเปล่าเข้ามาเลยค่ะ ตรงโลโก้ฮุนไดนะคะ พอเป็นตัว Deluxe ก็จะมาพร้อมด้วยกล้องรอบคันนั่นเองนะคะ แล้วก็กระจังหน้า การต้องบอกก่อนว่าพอเป็นตัวท็อปกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมทั้งหมดแล้วนะคะ เต็มเลยนะคะ สวยมาก อันนี้คือเป็นรุ่นยอดนิยมที่ลูกค้าหาใช้กันเลยนะคะ ไฟหน้าไฟตัดหมอกคือครบเลยนะคะ และคันนี้ยังจะได้สีดำนะ สีนี้นะคะ บอกเลยว่า โอ้โห ใหม่มากแล้วรถตู้ต้องสีดำเลยนะคะ จะดูดุดันสุดหรูนั่นเองนะคะ ความสวยของสีการให้ไปเลย เก้าสิบห้า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ สวยมากๆนะคะ ตัวแม็กจะเป็นแม็กลายตัวท็อปนั่นเองนะคะ ตัว two-tone นะคะ โครเมียมสลับกับเทาดำแล้วก็ยังจะได้ยางมิชลินปี สองพั พันยี่สิบสอง นั่นเองนะคะ อันนี้คือขับนิ่มขับสบายมากๆ แล้วกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวแล้วนี่เลย ก็จะมีกล้องรอบคันนั่นเองลูกค้า นี่ไล่มาเลยนะคะ อันนี้คือใส่ในส่วนของ ครอบมือจับสีโครเมียมเด่นไหมคะลูกค้าดูสวยเลย และประตูไฟฟ้าสองข้างนั่นเองสำหรับตัวท็อป และนี่เลย โอ้โห เบาะ วี ไอ พี สุดหรูของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบทัชสกรีนนั่นเองนะคะลูกค้า อันนี้คือการให้ลูกค้าดูเลยสวยหรูมากๆ และเดี๋ยวการค่อยมารีวิวอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้ลูกค้าดูฟังก์ชันการใช้งานกันเลยนะคะ แล้วนี่มีกล้องหลังมีเซ็นเซอร์ครบเลยนะคะ แล้วก็จะมีscuff plate กันรอยให้ด้วยนะคะอาจดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเดิมๆ อันนี้ฝากระโปรงหลังนะคะ ลูกค้า นี่ลูกค้าดูเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เดิมๆแน่นอนนะคะ และภายในยังจะได้สีเบจนะคะ หรือว่าสีครีมนั่นเองลูกค้า และพอแต่งเป็น วี ไอ พี ภายในกว้างมากๆนะคะ เบาะใหม่มากๆ และสำหรับคันนี้นะคะ สามารถที่จะเลื่อนเบาะไปได้เลยนี่ พอแต่ง วี ไอ พี ไว้ของไว้อะไรคือได้เยอะมากๆลูกค้า และที่สำคัญการยังจะมีเบาะเดิมให้ไปด้วยนะ บอกเลยว่าเบาะ วี ไอ พี ก็ได้เบาะเดิมก็ได้นะคะ ครบมากๆ และเดี๋ยวการจะพาไปดูภายในกันดีกว่า คันนี้ภายในใหม่มากๆ สภาพป้ายแดงไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะคือภายในการบอกเลยว่าใหม่มากๆนะคะ นี่มีนักรีวิวตัวน้อยมาด้วยนะคะ แล้วก็นะคะนี่เบาะใหม่มากลูกค้ายังห่อพลาสติกที่หัวหมอนอยู่เลย เดี๋ยวการจะสตาร์ทให้ดูนะคะ โหเครื่องนิ่มมาก และลูกค้าดูเบาะเลยเบาะใหม่มากนะคะ สภาพป้ายแดงอันนี้คือเบาะเดิมจากป้ายแดงทั้งหมดนะคะ เบาะใหม่จริงๆคันนี้นะคะ แล้วก็การไล่ไปเลยนะคะ ดูเลยนะคะโอ้โหใหม่ทั้งหมดเลยตัวคอนโซลจะเป็นคอนโซลสีดำนั่นเองลูกค้า จะมีแอร์แบ็กคู่หน้าแล้วด้วยนะคะ นี่สภาพใหม่มากหน้าจอนะคะ จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ สามารถแสดงกล้องรอบคันได้ด้วยนี่การเปิดให้ดูเลยนะคะ สามารถที่จะดูกล้องรอบคันนี่เป็นออปชันของตัวท็อปนั่นเองนะคะ และก็นี่ มี Navigator หรือระบบนำทางแล้วด้วยนะคะ มีสามารถเชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เชื่อมต่อโทรศัพท์ก็ได้สตรีมมิ่งพวก YouTube ดูก็ได้นะคะ Air Digital นะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้แล้วนั่นเอง คันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้า แล้วก็พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะ มี cruise control แล้วด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ประตูนะคะ สามารถเปิดปิดจากตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุดนะคะ เพราะว่าเป็นประตูไฟฟ้านะคะ central lock นะคะ คือกระจกขึ้นลงอัตโนมัติคือครบทั้งหมดแล้วก็นี่เลยลูกค้า คู่มือนะคะโอ้โหห่อพลาสติกอยู่เลยนะคะ คู่มือการใช้งานคู่มือหน้าจอห่อพลาสติกทั้งหมดนะคะ คันนี้คือครบเลยนะคะ แล้วก็ book service ก็มีนะคะโอ้โห นี่อย่างที่การบอกคันนี้นะคะ ดูแลมาดีนะคะ เข้าศูนย์ตลอดนะคะ นี่นะคะ ไมล์แท้แน่นอนนะคะ นี่เลยนะคะ และคันนี้นะคะยังได้รับการตรวจสภาพจาก Inspection One Two Car แล้วด้วยนะคะ ว่าเป็นรถเกรด A แน่นอนนี่การให้ลูกค้าดูเลยนะคะ รถเกรด A ก็คือรถที่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ มีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คันนี้นะคะสภาพสวยจริงๆนะคะ การันตีโดย Inspection One Two Car เลยนะคะ และนี่นะคะโอ้โหประตูไฟฟ้าสองข้าง อยากจะโชว์มากๆลูกค้าสวยหรูสุดๆนะคะสำหรับในส่วนของเบาะ วี ไอ พี ปรับไฟฟ้านั่นเองนะคะ และการจะได้นั่งเป็นคนแรกเลยนะ เพราะว่าการเพิ่งจะติดตั้งเสร็จเมื่อวานนี้เองนะคะ เพราะว่าเบาะคือทรงออผาดน่านั่งมากและก็สวยหรูมากๆนะคะ เดี๋ยวการนั่งให้ดูเลยนะคะ โอ้โห นั่งสบายมากลูกค้านี่เลยนะคะ เวลาที่เราไปเที่ยวไหนนี่การให้ดู เปิดทีวีเพดานนะคะ นี่เลยโอ้โห เป็นไงลูกค้า ไปไหนไปกันเลยนะคะ อยากจะไปไหนได้เลยนะคะ เที่ยวได้ทุกจังหวัดเลยนะคะ แล้วความพิเศษของตัวเบาะนั่นก็คือหัวหมอนมิกกี้เมาส์นั่นเองลูกค้า แล้วนี่ลายเบาะคือสวยมาก อันนี้ของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะคะ แล้วก็พนักพิงเท้าได้หมด และอีกจุดหนึ่งนี่ตรงนี้นะคะนี่พลาสติกยังอยู่เลยลูกค้านี่จะเป็นตัวทัชสกรีนนะคะ อันนี้นะคะนี่จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวการเปิดก่อนนะคะ เปิดการใช้งานนี่จะมีไฟออกมาใช่ไหมคะลูกค้า แล้วตรงพนักพิงนะคะ เราสามารถกดได้หมดอ่ะเดี๋ยวกล้องไปที่พนักพิงนะคะ นี่เห็นไหมคะลูกค้า แล้วก็เลื่อนเห็นไหมคะ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังแล้วก็เท้า นี่โอ้โหได้หมด แล้วสามารถที่จะอุ่นร้อนอุ่นเย็นนะคะ นวดก็ได้เสียบสาย ยู เอส บี ก็ได้ คืออันเนี้ยการพยายามเลือกให้ลูกค้าจริงๆนะคะ อยากให้ เบาะที่ครบฟังก์ชันการใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าจะได้ใช้งานได้สะดวกนะคะ แล้วก็แบบว่าใช้งานได้จริง เพราะว่าณเวลาที่การไปเที่ยวเนี่ยการให้น้องนั่งนะคะ ลูกนั่งแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะอยากจะเลือกที่ให้ผู้สูงอายุนั่งได้สบายจริงๆนะคะ และ Hyundai ไม่ร้อนแน่นอนเพราะแอร์มีสามช่องลูกค้าเห็นไหมคะซ้ายขวาสองช่องซ้ายขวาก็คือหกช่องเลยนะคะสามารถปรับเองตรงนี้ได้เลยทีวีเพดานนะคะสามารถดูได้เหมือนกับจอหน้าเลยนะคะใส่แผ่นก็ได้นะคะและคันนี้นะคะอย่างที่การบอกเหมาะกับใครการบอกเลยว่าเหมาะทั้งครอบครัวใหญ่นะหรือครอบครัวที่มีแค่พ่อแม่นะคะลูกแล้วก็คุณปู่คุณย่านะคะอันนี้ก็เหมาะเพราะว่าท่านจะได้นั่งนี้เราหรือเราจะใส่คาร์ซีทข้างหลังก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะคะคือมันอเนกประสงค์หรือ ถ้าอยากจะเอาสิบเอ็ดที่นั่งเบาะเดิมมาใส่ก็ได้เพราะว่าการให้ไปด้วยนะคะเบาะเดิมสิบเอ็ดที่นั่งนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งนะคะ สำหรับลูกค้าบอกว่าคุณการแต่งแบบนี้ไม่สามารถ ต่อภาษีได้ไหมโอนได้ไหมจะห่วงอะไรลูกค้าเพราะการให้เบาะเดิมไปด้วยวันที่เราอยากจะขายลูกค้าก็ขายทั้งเบาะนี้เบาะเดิมหรือจะถอดเบาะนี้ขายแยกต่างหากแล้วก็ใส่เบาะเดิมก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่ลูกค้าได้เลย มันตอบโจทย์มากๆนะคะเพราะว่าได้ ครบเลยไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรทั้งนั้นนะคะเพราะการให้ไปหมดเลยและเดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่าคันนี้จะใหม่ขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะเดี๋ยวการจะเปิดฝากระโปรงให้ดูนะคะนี่เลย อ่าตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คนี่การให้ดูหมดเลยนะคะที่กันความร้อนอะไรคือใหม่มากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะและคันนี้นะคะจะได้เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าแล้วด้วยเป็นเครื่องยนต์ เอ สอง แล้วนั่นเองนะคะเครื่องยนต์นี้โอ้โหไม่ต้องพูดอะไรมากเลยอึดทนนะคะเพราะว่าใช้กันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง แล้วนะคะนี่เครื่องตัวนี้ได้รับการยอมรับเลยนะคะไม่จุกจิกแน่นอนนะคะและเป็นยังไงกันบ้างคะการพาไปดูครบหมดแล้วภายในภายนอกห้องเครื่องบอกเลยว่าลูกค้าเห็นไหมคะว่าคันนี้สภาพใหม่มากๆจริงๆนะคะสภาพสวยมากๆแล้วยังจะได้เบาะ วี ไอ พี ปรับไฟฟ้าอีกนะคะโอ้โหคือคุ้มจริงๆนะคะในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นลูกค้าราคาถูกมากนะสำหรับคันนี้นะคะ และสำหรับลูกค้าที่สนใจก็ง่ายมากนะคะเพียงแค่ inbox เข้ามาไม่ว่าจะ Facebook YouTube ไลน์ เว็บไซต์คือทุกช่องทางได้เลยหรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะเราดูแลลูกค้าทุกช่องทางนะคะหรือนะคะลูกค้าบอกคุณการอยู่ต่างจังหวัดนะคะอยากจะได้คันนี้ทำยังไงง่ายมากๆนะคะลูกค้าอยากจะวิดีโอคอลดูรถก็ได้ภายในภายนอกอีกสักรอบจะดึงจะถอดตรงไหนบอกน้องเซลล์ได้เลยนะคะแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่บอกไม่เคยจัดไฟแนนซ์เตรียมเอกสารไม่ถูกต้องพูดกับไฟแนนซ์ยังไง ไม่ต้องห่วงการมีน้องๆนะคะ ฝ่ายขายนะคะที่ได้รับการ train มาอย่างดีนะคะ จะช่วยดูเคส ช่วยลูกค้าจัดเอกสารนะคะ บอกลูกค้าทุกขั้นตอนให้ลูกค้าได้รับรถสวยกลับบ้านไปแน่นอนนะคะ แล้วนะคะการจะมีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานนะคะ พอไฟแนนซ์อนุมัติ ลูกค้าสามารถรับรถได้ทันทีนะคะ จะมารับที่ร้านการหรือจะให้การส่งก็ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะ หรือลูกค้าบอกว่าคุณการอยากจะเข้ามาที่ร้านก็ง่ายนะคะ พอร้านการจะอยู่ตรงเส้นบางบัวทองติดกับโลตัสไซน้อยหาง่ายมากๆนะคะ หรือนะคะ search ใน Google Map ก็ได้นะคะว่า ไลอ้อน คาร์ รถมือสองภาษาไทยการปักหมุดไว้ตรงนี้แล้วนะคะ และรถของการนะคะก่อนที่จะส่งถึงมือลูกค้านะคะ การจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อ บอกเลยว่าลูกค้าได้รับรถสวยสภาพป้ายแดงแน่นอนนะคะ และวันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะคะ ลูกค้าที่อยากได้ Hyundai H หนึ่ง แต่ง VIP เบาะเดิมก็ได้เบาะ VIP ก็ได้ ต้องคันนี้ไม่ก็น้อยนะคะ แล้วนะคะลูกค้ากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวคันไหนติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ